เปรียบเพราะว่าโก
ยาดีปาก
โก โกเรา
มีนมีน
มีนมีนมีนเอ้า
เราได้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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
จับมือกัน
ไม่ใช่หรอ
เมื่อกี้มันออกนี่
เออ
วินเตอร์วินเตอร์
มันทรมานแทน
ต้องสอง
ทำไม
ไม่เอา
อย่าพูดกันมันเจ็บปวดเลย
เอ้ย
ทำเกียรติกูไม่อยู่
เออว่ะ
อาเกียอาจารย์ไม่มานี่โดดแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึง คุ้มอย่างนั้น
เอา
คุ้มอย่างนั้นก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ก็ก็ไม่ออก
ไปไหนแล้ววะบอล
ก็ไม่ออกเย็ดแม่โหดสัตว์เอ้า
เอาแต่ออกโอ้ย
เอาเยอะนะ
วางเตะไหมฮะเหรอ
ทำไมไม่ใส่รองเท้าวะ
ตั้งเตะตั้งเตะ
โอ้ย
อ้าว โอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ ย
เฮ้ยดูเดือด
การคอการคอ
อ้าวฟาวฟาว
เราได้
เอ้า
โอ้ย
เฮ้ยหลุดหลุด
ไอ้หมูเนี่ยสวยจังโอ้
หลุด
my god
ไปแล้วไปแล้วโอ้ยไปแล้ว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 เย็ดแม่
โอ้ย อีดอก แบบบุกป่ามากอ้าว
อ้าวอ้าว
มันออกว่ามัน
อ้าว
เคลียร์เคลียร์
มีงี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Yes
ไปแล้วโอ้ดูเดือด
เฮ้ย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 โกโกโก
โกได้โกได้
โอ้ยโกโยมาแล้ว
เย้ ป้าป้า
เฮ้ยติดโอ้ยโอ้ยติดติดโอ้ยเหี้ยตัวอะไรวะเนี่ย
ติดอะไรอ่ะ
เอาหมด
โดนมือป้าเหรอ
แดงจัง
สิบห้านาทีนี่
กูแบบขึ้นแล้วเหรอ
สิบห้านาที
ไม่เร็วจัง
ครึ่งครึ่งสามสิบนาทีอ่ะ กล้องหลังกลัวกล้องหลังไม่เหมือนกองหน้า ตอนนี้เราเกมรับใช่ไหม ตอนนี้เรา ก็
ทำไมเรา
ใส่แบบเล่นเกมรุกเขาเจ็ดศูนย์ศูนย์
เราเริ่มหมดแรงแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโหด
สุดยอด โอ้ my god
เลือกสเต็ป กูเลือกสเต็ปกู
fuck you โอ้ย
ซักรองเท้า ที่ติดได้ แล้ว
เลือกสเต็ปกู
เราได้ซักรองเท้าแน่นอนเติร์ก
เต็ป
รู้ว่ากูใช้โมบาย
เฮ้ยวิ่ง
เดี๋ยววิ่งบอลกันเนี่ย
เฮ้ยหลุดหลุด
หลังขึ้นหลัง หลังไม่ขึ้นอีกแล้ว
หลังยังไม่คุยบอลอีกแล้ว อ่าไข่มุกไม่กล้าลงอ่ะ
อ๋ออาจารย์อาจารย์ให้
ไข่มุกซัก
มอไซค์
ชนะแจกมอไซค์
รองเท้าให้ตัว
อาจารย์ชนะแจกมอไซค์เหรอครับ
อาจารย์เขาจะแจกมอเตอร์ไซค์เหรอครับ
มุก เดี๋ยวตี้ซักให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะแจก
ไปแล้ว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 
อ้าวเพื่อน
อุ้ยส่งสวยเอ้ย
กับ ตัดโอ้ย
อ้าว
โอ้ย ส่งเข้ากลางส่งเข้ากลาง ไปแล้ว
เนี่ย
แล้วก็เอ้ยสุดยอด
เสยหน้า
ไข่มุก
เมื่อกี้เห็น
เฮ้ยไปแล้วอุ้ยป้าป้าโหด ป้าโหดเอา
เอ้าตัดป้าทำไมอ่ะ
ทำไมทำไมเราเอ้า
เฮ้ย
พี่หลอกเหนื่อยบอกมีเหนื่อยบอก
หลอก
หลอกมีนโคตรโหด
เฮ้ยป้าอุ้ยป้าเฮ้ยหลุด
มีนมีนแม่งสเต็ปเดอะจูกว่ะ
โอ้ย
มีนแม่งเป็นระบองแน่นอน
หวาดเสียวเหลือเกิน
มีไหม โคตร มันมันจะเตะแต่นี่เคลียร์หลบ
เขาเรียกว่าระบองระบองเดอะจูก
เข้าเข้าตัวเลย
หลุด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 
เตะกำลังเตะกำลัง
โกไม่มาจับด้วยหลุดหลุดมึงหลุดหลุด
เตะกำลัง โอ้ย
เอ้ยออก
ก็เมื่อกี้ไม่แห่เหรอ ปั๊บปั๊บปั๊บ
แต่กล้องหลังไม่ขึ้น
ดีดีใจดีใจดีใจเกินเนียนเนียนเนียนไปก่อน
ยิงเลยยิงยิงยิงสิ
ยิง
อ้าวเอ้ยเย็ด เย็ดโดเข้าแล้ว
โอ้โหกูเลยฮีโร่
ครับเค้ก ตังกู
ได้
ตังกูไปแล้ว
ใจพวกเนียนเนียนเข้าไปก่อน เนียนเข้าไปก่อน
แล้วก็เนียนเข้าไปก่อนใช่ไหมต้อง
เนียนเข้าไปก่อน เนียนตีเนียนเนียนเข้าไปก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยโดนกระทืบ
ใจ ชิกออก
คันคันเตะชนะซื้อรองเท้า
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นโกชี้อีพิกมา
มาโกเอกเลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เชียเออเฮ้ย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 
อ่าเฮ้ยเฮ้ย
ใครสั่งใครสอนให้เขียนขึ้นมาด้านหน้าเนี่ย
เดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ยโอ้ย
โอ้ my god
โอ้ ย
เอ้ย
เอ้ยสุดยอด
จับแบบจับแบบรอเอางี้เลยไหมมึงปุ๊บเอาปุ๊บแบบเอาอย่างเดียวค่ะ เออเลิศเลิศ
อย่างน้อยก็เตะไปนะเว้ย
เฮ้ยเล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 ย
ระดับเว้ย
ตีก็เตะแล้วแม่งกลับหลังอ่ะ
เฮียนะเว้ย
อ๋อ
อ้าวลุยลุย
ลอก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 
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วโอ้
อ้าวหลอกอีก
เฮ้ยป้าโอ้ยโหด
ออมไปลูกออมออม
ไปลูกแบ็คไป
เว้ย
ออมออม
ออมออมวิ่งทัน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 
เท่ไม่ไม่ไหว
เตะกลับมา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 
ตัวอะไร
โอ้ยโอ้ยออแม่งดูเดือด ดูดันมากณจุดนี้
ไป อีบอยไม่
ขาว
เข้าบอลเข้าบอลเลยมีนมีนเข้าบอล
มีนมีนขาวมาก อีบอยไม่สวย
ปาปามาแล้ว
สวย
เอ้ย
ไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขาวมากเลย
ชอบกูชอบ ตัดเอ้า
เฮ้ยลุยไปแล้ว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 
โอ้ยลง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 
เอ อเชง
มีน้ำนะทีมชนะไปแล้ว
เฮ้ยป้าโหดป้าวิ่งไปแล้วฮะนะ
หลังเข้าหลังเข้า
จุดนี้
ทำไมมันหวานเข้า
เตะขึ้นไป
เขาเรียกว่าหลักจิต
สกัดออกเอาไม่ใช่
ได้อยู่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 เอาไม่ได้ละ
ตอนเมื่อกี้ดีดี
มี ตกน้ำ
ไปฟูซิมากี้เลย
เอ้ยเย็ด
ไปฟูซิมากี้
แม็กกี้แม็กกี้
ตัวว่าอยู่
เพื่อ
อ๋อ
เพื่อ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเข้า
เรือฉันแท้
ว้า
โอ้ ถ้ากูเราไม่ได้กู
กูฮาแล้วครับแม่
ยอด
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ยังไงติก็เข้าเดี๋ยวก็ไม่เข้า เออ
ไปโกทุ่มมือเดียว
แฮน
อ่ะอ่ะ
ดุดันครับดุดัน
สักดอก
ใครใคร สโลสโลแกสโล
สโลสโลเออกูลืมไป
ครับโอ้
ไงชวนเด็กหาเลยไง
เฮ้ยโอ้ย เค้กกู กูเสียตังค์อีกแล้วเนี่ย
ใช่ใช่สี่ห้าสิบ
สี่ศูนย์
ไม่เราเราจ่ายเท่าไหร่
เราเราตกลงไว้เจ็ดศูนย์
อ๋อเราเจ็ดศูนย์เราเจ็ดศูนย์
อีกสามลูกอีกสามลูกเดี๋ยวซื้อเค้กเลี้ยงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราช่วยอีกแล้ว
เอาเจ็ดศูนย์เค้กก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
โอ้ยวิ่ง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  อ้า
เอาเร็วๆขาเจ็บขา
ว
โชว์สเต็ป
ฮะเฮ้ยรอดได้
น้ำช่วยชะลอ
คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน
กีฬานี้เป็นกีฬาที่
หลุดแล้วโว้ยชิบหายแล้ว
หลุดแล้ว
ได้ได้ มันก็ปั่นอยู่ในน้ำเหมือนกันนะ
บอลหลอก ทันไหมทันนะทันนะน่ะ
ออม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 ดูดันออม
ว้าว
จูเนียร์
สวยจังเลย เอาทางหน้าบูเตะ
จูเนียร์
ออมออมให้ออม
โยนให้ออมโยนให้ออม
หนุนดิ
ถึง
โอ้
เอ้ย
ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
เอามึงทำอะไรกันเนี่ย
กูต้อง
อ้าว
ยกเท้าสูงว่ะ
เป็นไร
โอ้ยสุดยอด
บอลล็อกบอลล็อกบอลล็อก
มันแม่งโหดสัตว์เลย
ไอ้รถเลยโอ้
กำลังจะบอกงานนี้ห้องสูงต้องมา
แล้วราคามันลุก เอา
เอาเอาหลุดแล้ว
นาทีครับ
อ้าว มินมินมิน
วิน
เมน
อย่าเตะใส่ เอาเอาอ๋อมีมี
ไอ้ไม่เก้
เอ้ยเอา เฮ้
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
ยมา เอา
ฟิว
เย็ดเย็ดวิ่งเร็ววิ่งเร็วครับ
บอลเดอะหลอกหรือเปล่าเดอะบอลหลอกเดอะบอลหลอก
ออก เตะออกไปแล้ว
ออกไกลหายเลย
นี่ไปไกลอยู่นะ
หรือว่าจะดึก
อืมบอลหลอก
บอลหลอกเย็ดแม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังหลัง
ชิบหายแล้ว
เอ้ ย
เฮ้ยโอ้
โอ้
แฮน
ย
แฮน
แฮนไหม
แทนพอกับ ไม่แฮนไม่แฮนไม่แฮน บอลบอลเทค
อ้าวอ้าว
ไหนเมื่อกี้ไม่รู้
วิ่งไม่เอ้ยสุดยอด มีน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  เอ้ยโอ
เอาหลอกหลอกหลอก
เอ้าเอ้ยเอ้ยออมโหดออมโหด
เอ้ย โอ้โหขึ้นมาโคตรโหดเลย
ออมโหด ออมแม่งโหด
กองกลางหรือเปล่าเนี่ย
ส่งหลังด้วยเอา
เดี๋ยว
ยี่ดา
เตะอัดไข่กรรมการแม่ง
กระดาษกูมองไม่ออกอ่ะนี่
ทำไมเหรอ ตัวเตี้ยเหมือนกันสั้นๆ
เอาเลยเตะเลยเตะเลยเอาเลยเอาเลย
อ๋อ
บอลหลอก
อ๋ออ๋อมูเมนต์มูเมนต์อู้ติดอ้าว
เอาบอลลอยแล้ว
บอลหลอก บอลเฮีย
โอ้ย
เอ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
มาแล้ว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 
แล้ว
อุ้ยหลุด โคตรว่างเลย กองหน้าสามคน
กองหลังไม่ขึ้นอ่ะ
กองหลังสาม
เอา
อ้าวหลอกหลอกหลอก
อ้าวแฮนหรือเปล่าอ้าว
โอ้สุดยอด
รับรับทัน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 
อ๋อมันเหมือนเล่นกองกลางเลยอ่ะมันวิ่งไปวิ่งมา
เออมันออก มันออกสองมือสองมือ
เกรดสี่อยู่ในมือแล้วมึง
ได้ยิงเอ้ยหลุย
เออหลุย มีด
เอ้ยมิน
แถวสองแถวสอง
ไอ้สัตว์
อ่า
โคตรแม่มึงอ้าว ยับ
แฮนซะมึงแฮนแฮนเอาแฮนเลยเอาแฮน
เอาแค่นี้
โอ้ไม่ได้
ไม่เห็น
อะไรวะกรรมการแฮนมาสองลูกแล้วขออีกสักลูกไม่ได้เหรอ
แม่งวิ่งไวกัน
สี่ศูนย์ใช่ไหมเตะต่อส้นเอ้ยสามส้น
ชิบหาย ชิบหายโอ้ยนั่น
ได้อยู่หรอกกันได้อยู่หรอก
ตอนนี้กูไม่เครียดแม่งตอนนี้ก็ได้ชนะ
ชี
เยี่ยเกรดสี่
แล้ว
ชิบไอ้ชิบหายชิบหาย
เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วกองหลังมา หลุดแล้วนะหลุดแล้วนะหลุดแล้วนะเกมยัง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 
อ่าอ่าไอ้ไอ้เย็ด
เฮ้ยกองหลังเราดีอยู่ยังไม่หลุด
แม่งตะลุมบอลอะไรอยู่ตรงนั้นวะ
กองหลังเราดีอยู่ยังกันบอลได้อยู่
ออกเย่ ออกแล้ว
ใครออกคือ เอาบอลหลอก
ว่าบอลลอยบอลล็อก
เออ
ตอนนี้สี่ศูนย์เหรอคันหรือห้า
ใช่ สี่สี่
สี่เนาะสี่ศูนย์
ใครเป็นคนวางกับดักไว้เนี่ยอาจารย์อภิชาติหรือเปล่า
อาจารย์อยากจะเห็นไอ้บูมจากสะท้อนข้างใต้ของทีม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แพ้สูง
จากแหล่งน้ำ
เติร์กเติร์กกูอัดคลิปอยู่เติร์ก
ศาสตร์
เฮ้ย
อยากให้
ในกลุ่มห้องเท่านั้นนะ
เธอบอกว่าอะไร
อ๋อเติร์กบอกว่าเติร์กอยากเห็นจุดจุดที่ส
อาจารย์
อ๋ออาจารย์
เอออาจารย์วางแผนไว้แต่มึงก็คิดใช่ไหมเติร์ก
อาจารย์เอาให้ไว้ อาจารย์จะมอง
ไม่อาจารย์เอาน้ำไปฉีดอาจารย์ก็จะเห็นเงาที่อยู่แฮน
โอ้ย
เต็มเต็มแฮนแฮนแฮน
อา อาจารย์ใช้กล้องส่องทางไกลดูใช่ไหม
นี้อย่างเลย
ไม่อาจารย์ใช้ตาทิพย์
ปีน
กล้องดิจิตอล
คูณร้อยคูณล้านหนึ่ง
ชัดทุกเซลล์นะฮะ ไม่ใช่ทุกลูกคนนะชัดทุกเซลล์
ชัดทุกเส้น เดี๋ยว มาส่งมาแล้ว
ตา
เอ้ยไข่มุกอ้าว
มันออกมันออกมันออก
ใครอ่ะ ออกแล้ว
ตีนออกตีนฝั่งแดงออก sorry
สีแดงสองทับเลย
สองทับหก สองทับหกป่ะ
ทับทับหกมั้ง
เฮ้ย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 
โอ้ my god เซ็ง
เฮ้ยเอาลงมันเสร็จ เอา ที่บอกก็ยังมองหัวไข่มุกเยอะเป็นหัวไข่มุก ฮะ หมดเวลาหรือเปล่าใช่ไหมใช่หรือไม่
หมดเวลาเหรอหรือเปล่า
yes หรือ no
ไม่ไม่เห็นเห็นเห็น
แทนใคร
เห็นแดง
กูหัวร้อนนะ อาจารย์ไม่มีจดด้วย นี่ห้องเราไม่โดนจดไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้วิ่งเข้ามาบังเฮ้ย
ไว้สักลูก
เกิดอะไร
เฮ้ยเอาคืน
ได้ได้
เอาคืน
จับแม่งเลยจับนาน
เปล่าครับพี่น้อง
แหมดีใจขนาดนั้นน่ะ
กลัวเราเฮ้ย
หลุด
โอ้ย เมื่อกี้ฟาวเหรอฟาวแค่เนี้ยเหรอ
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เราฟาวลูกเตะเหรอ
ไม่ไม่เมื่อกี้โกโยนไม่ฟาว